แม้จะได้ใจคนรุ่นใหม่ในหัวเมืองใหญ่ แต่ในระดับโครงสร้างสังคมภาคใต้ที่ยังมีความเป็นอนุรักษ์นิยมสูง การเปลี่ยนแปลงที่เร็วเกินไป อาจจะยังไม่ใช่คำตอบสำหรับคนส่วนใหญ่ในเวลานี้ ปัจจัยที่ 3 และเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด คือเรื่องปากท้อง พี่น้องครับ ลุงพูดตรงๆ แบบไม่อ้อมค้อม ราคายางพารา ราคาปาล์มน้ำมัน พืชผลทางการเกษตร และการประมงคือเส้นเลือดใหญ่ของภาคใต้ ตัวเลขความนิยมของพรรคเพื่อไทยที่ต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เหลือเพียง 2% กว่าๆ มันคือใบเสร็จที่ยืนยันว่า นโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้ สอบตกในสายตาคนใต้ ลองนึกภาพตามลุงนะครับ ชาวสวนตื่นมากรีดยางตอนตี 2 ขายน้ำยางได้เงินไม่พอค่าแกงข้าวแกง ชาวประมงจะออกเรือก็น้ำมันแพง กฎระเบียบยุ่งยาก เมื่อท้องมันหิว ความเชื่อมั่นในรัฐบาลมันก็หาย